สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เซลไซต์ แล้วก็ เกลือสีขาวนะคะ สัปดาห์นี้ของคุณจะเป็นสัปดาห์ที่คุณได้รับข่าวสารอะไรบางอย่างที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนนะคะ แล้วก็เป็นสัปดาห์ที่จะต้องทำจิตใจให้สงบนิ่งเข้าไว้ ไม่ว่ามีอะไรเข้ามา ก็ต้องพยายามเก็บเอาไว้ในใจหน่อยนะ อย่าเพิ่งแบบว่าโผงผางออกไปให้เก็บไว้ในใจลึกๆ แล้วก็ใจเย็นๆให้มากขึ้นค่ะ ส่วนไพ่คำแนะนำที่ได้คือ stroke นะคะ บอกว่า news of a bird or new business opportunity แสดงว่าข่าวสารที่ได้รับอาจจะเป็นข่าวสารที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการงานหรืออะไรก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นให้ใจเย็นๆเข้าไว้นะ ส่วนคนที่เลือกกองที่สอง เกลือสีเหลืองนะคะ จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด แล้วก็หิน Tiger Eye จึ๊ดจึ๊ด นี่ คำทำนายของคุณอาทิตย์นี้นะคะ จะเป็นอาทิตย์ที่มีแต่ความวุ่นวาย ทุกอย่างจะเร่งรีบไปหมดเลย อาจจะโดนให้เร่งทำงานหรือว่าเร่งส่งงานหรืออะไรก็ตามแต่เราต้องรีบ finish งานให้เสร็จหรือค้างอะไรไว้ ต้องรีบทำให้มันเสร็จนะคะ ไม่งั้นก็จะยิ่งค้างคาแล้วก็เพิ่มพูนงานต่อไปอีก จะต้องรีบทำนะ finish งานให้เสร็จ แต่ว่าขอเป็นกำลังใจให้คนกองนี้ให้ทำงานผ่านไปอย่างราบรื่น ส่วนไพ่ ไพ่ที่เป็น tea leaf ที่เป็นไพ่เสริมนะคะ บอกว่า key ค่ะ คำว่า key อ่านว่า successful outcome to your problem จะจะบอกว่าถึงจะมีปัญหาเรื่องการงานหรือว่าจะต้องรีบส่งแค่ไหนสุดท้ายแล้วจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ขอ ให้คนกองนี้ผ่านไปได้ด้วยดีด้วยนะคะ และสุดท้ายนะคะ คนที่เลือกกอง นี่ สีแดง เกลือสีแดงนะคะ หรือหิน rose quartz อันเล็กนะคะ ก็คำทำนายของคุณคือ ในสัปดาห์นี้คุณจะได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย สิ่งที่คุณคิดไว้ว่าอยากทำ จริงๆทำได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ลองทำดู ไม่เสียหายเลยที่จะลองดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง จะออกมาเป็นยังไง ได้ทดลองทำดูในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ และไพ่เสริมคือได้คำว่า Diamond นะคะ ลูกพี่จ่ายให้ฟังว่า you'll be receiving or giving a precious gift นะคะ ไม่แน่จากการทำอะไรใหม่ๆ หรือโอกาสใหม่ๆ ได้ลองทำตัวเองใหม่ๆ ได้ลองพาตัวเองไปทำอะไรใหม่ๆ จะได้สิ่งที่ดีที่เป็น gift หรือเป็นของขวัญที่พิเศษจาก การงานจากการที่คุณเลือกทำสิ่งใหม่ๆก็ได้ค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ ชอบก็บอกมาได้นะคะว่าชอบ pick a card อันนี้ไหม แล้วก็อยากให้ทำอีกไหมค่ะ ขอบคุณที่มาเลือกกองกับลูกพีชมากเลยค่ะ